สวัสดีครับทุกท่านครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณวีรศักดิ์นินกัดบรรยายร่วมกัน
สวัสดีครับคุณอดิศรสวัสดีครับท่านผู้ชมเกมนี้น่าจะตื่นเต้นมากเลยนะครับ ผมดีใจที่ได้บรรยายในเกมวันนี้ครับ
เอาละครับ การแข่งขันเริ่มต้นแล้วนะครับ พวกเรากำลังเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย โคเซ่ ตั้งใจดีครับบอลพุ่งเข้าหาผู้รักษาประตูครับ ถ้ากองหลังไม่แข็งแกร่งเพียงพอครับคงยากครับที่จะแย่งบอลได้ โทนี่โครส โอซิลเขาแย่งบอลได้เฟลายนี่อเล็กซ์วิเซลสองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆกองหลังต้องเคลื่อนให้เร็วมิโลสลาฟโคเซ่ บาสเตียนชวายสไตเกอร์ มุลเลอร์ ส่งบอลได้ดีจริงๆลูกครอสเข้ามาถูกเคลียร์ด้วยกองหลัง มาจากด้านข้างครับสไลด์ ลามมาตัดบอลได้ทันเวลา และก็เปิดบอลขึ้นหน้าไปนะครับจังหวะนี้ทำได้ดีเล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลังแย่งบอลได้ครับ โคเซ่นี่เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความกล้าความบ้าบิ่นนะครับ แต่ก็พวกเขาก็ได้เงินเยอะนะครับค่าจ้าง
เยี่ยมจริงๆเลยครับ ไม่กลัวที่จะถมทั้งตัวแบบนั้นเขาทำได้ดีมากครับ
จังหวะนี้ออกครับจะเป็นลูกทุ่ม ลูกากู บัวเต็ง บอลหลุดไปจากเขาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอลกลับคืนมาด้วย ไม่ดีเลยครับเกมรุก ตั้งเตะครับ พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับแต่บอลหลุดไปแล้วตัดบอลได้ครับ
โทนี่ โครส ฟิลิป ลาม โทมัส มุลเลอร์
จากจุดนี้ครับเขาจะเปิดบอลแล้วนะครับ เปิดได้สุดยอดเหลือเกินครับ เออนั่นเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินได้ฟรีคิกครับ
เอดานาซา
มีโอกาสที่เอาบอลมาเล่นครับแต่ว่าทำไม่ได้ทุ่มครับ
ฟิลิป ลาม โอซิล โครส
เออผ่านบอลไม่แม่นเลยนะครับผ่านไม่ดีเลยจะเป็นลูกทุ่มของพวกเขาครับ
ลูกากู
จะเปิดเข้าไปได้ไหมล้มตัวสไลด์ตัดบอลไปได้นะครับมาจากด้านข้าง
เอดานาซา
ถึงช่วงพักครึ่งเวลานะครับยังเสมอกันอยู่ครับพักครึ่งเวลามีประตูเกิดขึ้นนะครับคุณเวศักดิ์ผมเชื่อว่าเกมน่าจะเข้มข้นขึ้นครับ
ผมคิดว่าออกได้ทั้งสองทางครับมันเป็นแบบนี้จริงๆมองไม่ออกว่าฝั่งไหนแต่ว่ามีโอกาสเท่าๆกัน
เดบราย
โอ้โหชัดเจนครับเป็นฟรีคิก ทำดีมากครับจังหวะนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีบล็อกได้สุดยอดครับยืนปักหลักนะครับกองหลังเล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลังแย่งบอลได้ครับตุ้มตาข่ายครับประตูนี้ซัดเข้าไปมุมบนเลยครับ
คุณอดิศรครับต่อให้ใช้ผู้รักษาประตูสองคนก็ไม่ทราบว่าจะป้องกันได้หรือไม่
ประตูแรกเกิดขึ้นครับในครึ่งเวลาหลังครับ
บาสเตียน ชวายสไตเกอร์
ฟิลิปลาม
โทมัส มุลเลอร์ บาสเตียน ชวายสไตเกอร์
เขาทำได้ดีมากครับในจังหวะที่เปิดบอลเข้าไป
ลูกากู
สกัดไม่ดีครับ วิ่งได้ดีครับแล้วจะเจอกับกองหลังครับไม่อย่างนั้นโดนยิงอีกแน่นะครับดูครับผู้รักษาประตูป้องกันได้ครับ
ยิงเข้ากรอบมีลุ้นแต่ว่าผู้รักษาประตูป้องกันได้
ลูกากู
หยุดได้ดีมากครับ เอาละครับจะต้องเป็นลูกนิ่งครับ เขาต้องตัดสินใจว่าจะเล่นทันทีครับฟรีคิกจังหวะนี้ เขาทะลุไปแล้วครับออกมาเร็วมากครับ
ฝ่ายรุกคงตกใจนะครับ
ป้องกันได้อีกแล้วครับและจังหวะนี้เป็นเตะมุม
คุณอดิศรครับผมมั่นใจว่าผู้รักษาประตูคนนี้ไม่โดนยิงในวันนี้แน่นอน
และเขายิงผู้รักษาประตูไม่ขยับเลยครับจังหวะนี้ เชอโรมบัวเต็งชเมลเซอร์ เข้ามาช่วยสกัดได้ครับกองหลังทำได้ค่อนข้างดีครับ อาซา ต้องดูนะครับว่าผู้ตัดสินจะทำยังไงเขาให้ฟรีคิกครับได้ฟรีคิกครับแล้วเล่นเร็วเลยแวงซองคอมพานีอันเดอร์วิเลล เดอะบราย มาโกลอยส์ เขาปล่อยให้เกมไหลแบบต่อเนื่องครับ
เขาก็ควรทำแบบนั้นนะครับ
ต้องมีคนไล่บอลครับและแนวรับต้องจัดระบบป้องกันให้ดีไม่งั้นยุ่งแน่การทรงตัวนั้นทำได้ดีครับแล้วก็เก็บบอลได้ดีแต่ว่าที่เปิดเข้ามากองหลังจัดการป้องกันเอาไว้ได้ครับเยี่ยมมากครับเกมรับ แม้ว่าจะดูตะกุกตะกักไปหน่อยยังต้องตามยิงประตูคืนนะครับพวกเขาได้เตะมุมใบเหลืองครับมีโอกาสโดนเหลืองที่สองได้และถ้างั้นต้องโดนไล่ออกสำหรับตัวหลักของพวกเขานะครับคุณเวศักดิ์
เขาต้องควบคุมตัวเองมากขึ้นนะครับคุณอดิศร เพราะหัวเสียง่ายไปหน่อย
ขึ้นนำแล้วนะครับอาจจะนำไม่ห่างนะครับแต่พวกเขาเตะมุมกดดันผู้รักษาประตูได้ดีครับจังหวะนี้ นั่นแหละครับพวกเขาประสานงานกันได้ดีจริงๆครับ
คู่แข่งหาบอลกันไม่เจอเลยนะครับ
เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสมาอีกหรือไม่นะครับโอกาสดีๆแบบนี้ทำไม่ได้ครับพลาดไปครับยังตามหลังอยู่ครับ
นี่เท่ากับว่าส่งของขวัญให้กับคู่แข่งไปเลย
ไปได้สวยแล้วนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายด้วยชัยชนะนะครับก็ถือว่าพวกเขาน่าจะไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าเล่นได้แบบนี้นะครับก็ถือว่าพวกเขาผ่านบททดสอบครั้งสำคัญไปได้
ถือเป็นชัยชนะนัดสำคัญมากๆสำหรับพวกเขานะครับ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแล้วจะไปถึงรอบรองได้หรือไม่ต้องลุ้นนะครับ
ดราม่าเกิดขึ้นในรอบน็อกเอาท์สำหรับฟุตบอลโลกตลอดเวลาครับมีอะไรอีกมากจากซิลแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Run like you're born to fly. Live like you'll never die.